สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม แล้วนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไปร่วมกัน การระลึกถึงพระพรพระคุณและความรักของพระเจ้าทำให้เรามีกำลังใจในการฟันฝ่ากับปัญหาในชีวิตของเราที่เราต้องเผชิญอยู่ อย่าให้ความรู้สึกสงสารตัวเองนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ให้เราตัดสินใจเลือกที่เรานั้นจะเป็นคนที่ทรงพลัง เข้มแข็ง และไม่อ่อนแอต่อความรู้สึกแย่ หรือแง่ลบที่เข้ามานะคะ วันที่ สิบสาม เต็มใจที่จะเผชิญกับความผิดของคุณ ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ด ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ ห้า ได้กล่าวไว้ว่า โอข้าแต่องค์จอมเจ้านาย พระเจ้าของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าได้กระทำในสิ่งนี้ ถ้าหากมีความอยุติธรรมอยู่ในมือทั้งสองข้างของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าได้กระทำความชั่วต่อเขา คือผู้ที่อยู่อย่างสันติกับข้าพเจ้า หรือโดยปราศจากการปล้นข้าพเจ้าอย่างกับศัตรูของข้าพเจ้า ก็ขอให้ศัตรูนั้นไล่ทันข้าพเจ้า และตามทันข้าพเจ้า และให้เขาเหยียบย่ำลงบนชีวิตของข้าพเจ้าจนถึงดิน และวางเกียรติของข้าพเจ้าลงบนผงคลีเสลา พระคัมภีร์ในวันนี้ได้พูดถึงดาวิดที่กำลังถูกไล่ตามจากบรรดาศัตรูของเขา และเขาอธิษฐานด้วยความกล้าหาญว่า ถ้าเขาปฏิบัติยังไม่ถูกต้องกับใคร เขาจะถูกลงโทษอย่างยุติธรรม และบรรดาศัตรูของเขาก็จะไล่ตามเขาทันอย่างแน่นอน ดาวิดไม่ได้เกรงกลัวต่อการเผชิญหน้ากับความจริง เพราะความจริงเท่านั้นที่จะทำให้พวกเราเป็นไท ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบสอง ดาวิดไม่ได้ทำการข่มเหงพันธมิตรของเขา แต่เขารักในความจริงที่ว่าเขาเต็มใจที่จะเผชิญกับมัน ถ้าเขาทำได้ ในพระธรรมสดุดีนี้เอง ดาวิดก็ได้ร้องขอพระเจ้าที่จะลุกขึ้นด้วยพระพิโรธของพระองค์ และทรงลุกขึ้นต่อสู้กับความเดือดดาลของบรรดาศัตรูของเขา และทรงพิพากษาความยุติธรรมให้แก่เขา ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ด ข้อที่ หก เมื่อเขาได้กล่าวอย่างกล้าหาญว่า ขอทรงพิสูจน์ข้าพเจ้าองค์จอมเจ้านาย ตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า ตามความสัตย์ซื่อของข้าพเจ้า โอ้องค์ผู้สูงสุด นั่นอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ด ข้อที่ แปด บางคนนั้นอาจจะถือว่านี่เป็นการทำให้พระเจ้าทรงระลึกว่าเขานั้นเป็นผู้ชอบธรรม และเป็นคนที่สัตย์ซื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าดาวิดได้กล่าวแบบนี้เพราะว่าเขามีความมั่นใจในพระเจ้า เขาเต็มใจที่จะแก้ไขหากเขาทำในสิ่งที่ผิด และนี่ทำให้เขานั้นมีความเชื่อที่จะเรียกร้องพระสัญญาของพระเจ้าที่จะช่วยกู้เขาจากบรรดาศัตรูของเขา คำอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ที่ลูกนั้นสามารถพึ่งพาพระองค์เพื่อแก้ไขลูกเมื่อลูกต้องการมัน แต่ขอทรงโปรดให้ความช่วยเหลือแก่ลูกด้วยเช่นกัน เมื่อยามที่ลูกนั้นเกิดปัญหา ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังร่วมกัน เราทุกคนยังเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ยังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่หลายอย่าง รวมถึงทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำ ดังนั้นให้เราเป็นอย่างดาวิด ที่เขานั้นพร้อมที่จะให้พระเจ้าเข้ามาแก้ไขชีวิต เผชิญหน้ากับความจริง ถ้าทำผิดก็ยอมรับผิดขอโทษ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแก้ไขลักษณะชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ชาโลมค่ะ